สนุกจังเลย เออ สนุกจริงๆ
ไม่เหนื่อยอะถามเลย
นิ่งหายไปแล้ว
กระโปรงกดห้องมาเลย
พอละ
โอ้นี่ครับ
ชื่ออะไรคะ ตันหยงเหรอ กี่ขวบแล้วคะ สี่ขวบ อยู่อนุบาลใช่ไหม อนุบาลหนึ่ง ไม่ไปเล่นกับเนี่ย ไปกระโดดเลื่อนลงมาเนี่ย
เอามั่งเอามั่ง
เอาถือเน่
นั่น
อันนั้นอ้อมกับน้องเสื้อส้มอ่ะ อ๋อมีหัวไปลงมาที เร็วหนึ่งสองสามลงมาแล้วลงมาด้วยลงมาด้วยน่ะ เออโอ้ สนุกกันจังเลยเด็กๆโอ้โหครูเราครูเราเวียนหัว
โอ้
อ่ะ ชื่ออะไรครับ อ่าไม่พูดจาไม่เป็นมิตรเลยเว้ย ชื่ออะไรครับ เด็กน้อย ยิงเหรอ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะหนึ่ง
ต้องไปหางลูกเขา
สอง สามโอ้ ถ้าเป็นทอมนี่ผิดไปแล้วแล้วนี่
เออ
กระโปรงกระโปรงอ่ะดูด้วยนิดนึง
ดูให้มันมากๆในกระโปรงอ่ะ
ไปยัง ไหลลงมาไหลลงมา
เฮ้ยกระโปรงเปิด กระโปรงเปิด
อายทำไม
คนเยอะแยะ
เออคนเยอะแยะไม่ต้องอาย อ่ะไหลลงมาลูกไหลลงมาตั้นยงไหลลงมาโอ้โห ชื่ออะไรวะ อ่านชื่ออะไรคะ ไปไปไปพูดด้วยหนีหนีอีกหาก ตั้งแต่เด็กผู้ชายนี่นะ พอยัง พอหรือยังเด็กๆวีนหัวเรา
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย เขาลงมาตั้งนานแล้วพี่มาถือกล้อง
พอแล้วนะเฮ้ยพอแล้วนะ พอแล้วนะที่ได้เป็นหัวแล้ว เออ